สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube บ้านนอก หลังจากที่ผมลงคลิปเกี่ยวกับน้ำบาดาลไปนะครับน้ำบาดาลเจาะเอง ก็มีหลายๆคนสงสัย ว่าเจาะแบบใดลึกจังใด สำหรับบ่อที่ผมใส่อยู่นี่ครับนี่บ่อนี่ ความลึกอยู่ที่20 เมตร 20 เมตรครับ20 เมตรนี่ก็ถือว่าน้ำใสได้ ในระดับหนึ่ง ถ้าลึก40 เมตรขึ้นไป ลึก40 เมตรลงไปไหมครับขึ้นไปลงไป มันก็จะไปเจอกับน้ำบาดาลสั้นน้ำบาดาล อาจจะหน่อยหรือสิหลาย ก็แล้วแต่ แต่ละจุด มันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละจุด ถ้าโชคดีก็เจอตาน้ำถ้าโชคไม่ดีก็เจอน้ำธรรมดา แต่ของผมถือว่าโชคดีครับ เจอตาน้ำ น้ำก็เลยไหล โยก วิธีโยก ก็คือแบบนี้ โยกไปเลย น้ำเยอะแยะ น้ำไม่ได้อยู่ลึกนะครับ น้ำนี้ว่าได้อยู่ลึก มีหลายคนบอกว่า หัวโยก ที่ผมทำขึ้นเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ครับ นี่ยาวอยู่เมตร ประมาณ1.50 เมตร ความยาวของตัวนี้ ความยาวของตัวโยก ปกติ เห็นหลายๆที่นะครับจะใช้พวก รองเท้าฟองน้ำนะครับ ตัด แล้วก็เป็นสูบเสื้อสูบ แต่ของผมไม่ต้องครับไม่ต้อง แค่นี้เอง อันนี้ก็ดูเขามาครับดูเขามา ใช้เช็ควาล์วหัวกะโหลก6 หุน แต่ท่อนี้เป็นท่อ1 นิ้วนะครับท่อในท่อ1 นิ้ว อันนี้เป็น3 ทาง3 ทางผมก็มาตัดให้มีรู ตัดให้มีรูอันนี้ตัวต่อให้มันดึง เป็นลูกสูบแทนลูกสูบครับ เป็นเสื้อสูบ แต่เคล็ดลับก็คืออยู่ตรงนี้ มือจับนะครับมือจับต้องทากาวนะครับ ทากาวให้หมดถ้าไม่ทากาวให้หมด เวลาเราดูดสูบขึ้นสูบลงเนี่ยแรงอัด มันจะออกข้างบนเพราะฉะนั้นเราต้องปิดกาวตรงนี้ครับนี่ปิดกาว ตรงมือจับซ้ายขวาเนี่ยปิดให้หมดเลย เราดันน้ำลงไปเนี่ยน้ำจะเข้าตรงนี้ หัวกะโหลกตรงนี้เป็นตัวดึงน้ำขึ้นตรงนี้ น้ำก็จะวิ่งขึ้นข้างบน ข้างบนก็จะไปติดตรงที่เราทากาวนี่ครับ น้ำก็จะดัน ออกไปไหนก็ออกตรงรูนี้ พิเศษก็คือ มันจะเบามือเบาแรงมันจะไม่ฝืด มันจะไม่ฝืดครับ มันจะไม่ฝืด ถ้าเกิดเราใช้พวก รองเท้าแตะ ตัดกลมๆมาทำมันจะฝืด น้ำก็ไม่ต้องอยู่ลึกครับ เพราะตัว นี้มันจะมีเช็ควาล์วอยู่ข้างล่าง เช็ควาล์วอยู่ข้างล่าง โยกมือเดียวของได้เลยพี่น้อง เบาแรง ถามว่าเข้าใจยังไงได้คอมเมนต์มาถาม เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดให้ชัดๆสำหรับคนที่อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวน อยากสิเจาะน้ำเองไม่มีปัญหาครับ ไม่ต้องไปจ้างเขาเสียเงินหรอก วิธีการเจาะเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดให้มันชัดเจน ลงรายละเอียดให้ตั้งแต่ เริ่มเจาะ จนมีน้ำออกมาใส่ ว่าวิธีการอย่างไรเนาะ เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับช่อง YouTube บ้านนอก ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้แน่ แค่นั้นเอง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดี สวัสดีครับ